กัดไปแล้ว อืมโดนสิ กัดไปแล้ว โอ้ยไม้เดียวโดน วิ่งย้อนนะ วิ่งย้อน กัดแล้ว กัดอีกแล้ว ไซส์เดิมไหมครับ เอากัด อืมโดน อืมมาเยอะ กัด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  ไม่ถูก โดนอีกแล้ว ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง R'Chart Suchart ครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะออกมาเลาะตกปลาช่อนหมายข้างทางกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น เท็กซัสริกครับเลาะตกกันไปเรื่อยๆครับตามคลองข้างทางครับจะเจอปูเจอปลาบ้างไหมครับผมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ก็เอาเซตนี้มาเล่นนะครับผม วันนี้เราจะมาเดิน หนอนเท็กซัสริกครับหมายคลองข้างทางครับ นี่ก็อยู่กับเจ้า เซตนี้ครับเจ้ารอกอัลฟาเออ Daiwa Alpha Air ครับรอห้าจุดแปด จับคู่คัน jackall ครับ nero ความยาวหกฟุตห้าครับผม weight คันก็อยู่ที่หกขีดสิบปอนด์ครับผม weight เหยื่อก็ สามจุดห้า กรัมถึงเจ็ดกรัม พยางกุ๊บกับของเรานะครับน้ำหนักสองกรัมความยาวหกเซนนะครับผม ใส่กับเบ็ดหนึ่งเบอร์หนึ่งหรือหนึ่งโอก็ได้ครับเบ็ดหนอนครับ ตะกั่วสองกรัมครับผม Rockline Super เดี๋ยวดูกันนะวันนี้จะมีผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่า ของข้างทางปลาไม่น่าตัวใหญ่เท่าไหร่ เล่นใหญ่เล็กๆนะครับ เผื่อปลามระแวง ใหญ่ๆ จะล้อตีไปเรื่อยๆนะวันนี้ มีตัว ให้ชมหรือเปล่าครับผมรอลุ้นกันครับ รอลงไปเคาะดูครับ มีตัวหรือเปล่า โอ้โห ได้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  น้ำน้อยๆมันน่ามีตัวนะ นะครับเดี๋ยวจะเลาะไต่ตีไปเรื่อยๆตามขอบตลิ่งเนี่ยนะ เผื่อมีตัวแอบนะ น้ำน้อยๆอย่างนี้ น่าลุ้นแบบ แต่อาจจะตียากนิดนะครับ <laughs> มุมมัน ต้องหาเหลี่ยมดีๆตี โอ้ยติด ชุบ ชุบอืมสวยมุมนี้ ไม่มีตัว ไม่มีตัว ออกชายข้างสวยๆเลยครับไปนี่ จัดไปแล้ว โดนสิ มาแล้วครับแต้มแรกอุ้ย จะหลุดนะ <laughs> เกลือนะ <laughs> เต็มปากเลยครับ บอกแล้วมันต้องผ่านน้ำต้องกัดครับ อุ๊บ อุ๊บโอ้ แต้มแรกมาแล้ว ชิด แกนแตกแล้วตัวนี้ ขึ้นไปชมโอ้ยโอ้ย หลุดหลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย จะหลุดเอานะ เดี๋ยวไปชมมันเริ่มบนนะผมสักครู่ นี่ครับคุณผู้ชมมาแล้วครับแต้มแรกของวันนี้ครับผมโอ้ หุ้ย อะไรอ่ะ มันเหมือนโดนอะไรทิ่มพุงมันนะ นี่ฮะ อ๋อมันกินปลาที่ว่ามันมีเงี้ยงครับ โอ้แทงพุงทะลุเลย เดี๋ยวเราหักเงี้ยงของเขามันนะ <laughs> นี่ครับกัดเหยื่อเราเต็มปากเลยนะไซส์นี้ ไซส์ปลาเกลือนะครับ กัดไปอย่างกรุบกรับครับผม เรียบร้อยเลยแกนแตก โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เก็บปลาไปหาผลงานกันต่อผมไปแต้มแรกมาแล้วครับผมมันมาครับ กัดไปแล้ว โอ้ยไม้เดียวโดน แต้มที่สองครับชืบ นี่ <laughs> ตีไปกัดวิ่งเลยนะ มาครับผมแต้มที่สอง ใส่ไล่ๆกันเลยนะปลา โอ้โอ้โอ้ เป็นไงแล้ว สะบัดเหยื่อหลุดเลยฮะ แขนแตกเหมือนกันนะแผลเดิม อุ๊อุ๊ไปแล้ว สะบัดเหยื่อกระเด็นเลยนะ มาแล้วครับแต้มที่สองของวันนี้นะ หายอดหาตีไปเรื่อยๆครับวันนี้ เนี่ย เต็มแก้มไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกันเก็บต่อเก็บแล้วไปตีกันต่อครับผม มันหมานะผม <coughs> จับมาครับ วิ่งย้อนนะ วิ่งย้อน มาแล้ว ต้องรีบเก็บสายครับเดี๋ยวไม่ทัน แต้มที่สามแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> เต็มปากเหมือนเดิมนะ ตัวนี้เข้าเบ้าเลย น้ำน้อยๆอย่างนี้ไม่พลาดอยู่แล้วครับ ไซส์เดียวกันหมดเลยวันนี้ ปลาเกลือครับปลาเกลือล้วนๆ นี่ฮะ โอ้เข้ามุมตาเลยนะ นี่กัดไปยังกุ๊บกับของเราครับ ใส่ไล่ๆกันเลยครับวันนี้ ปลา โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูป เก็บปลาหางานกันต่อครับ โอ้วันนี้น้ำลงเยอะมากเลยครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ ตัวที่สามมาแล้ว มาดูขอบใกล้ๆคอนโดเขานะฮะ ไม่รู้เมื่อกี้ปลาอะไรขึ้น งานงอกเลย กัดแล้วครับ <laughs> กัดสวนมือเลยนะตัวนี้ อืมปลาเกลือปลาเกลือแต้มที่สามแต้มเอ้ยแต้มที่สี่ครับ แต้มแตกไปเลย <laughs> ไอตัวนี้กัดแล้ววิ่งย้อน กัดอย่างโหดเลยนะ ชึบ น้ำจะแห้งครับเก็บให้หมด เพราะว่าไงก็แห้งอยู่ดีครับคลองเส้นนี้ นี่แต้มที่สี่ โอ้ตัวเล็กๆแต่ก็อ้วนนะ กับพยายามกุ๊บกับของเราเช่นเคยฮะ นี่เก็บแต่ปลาเกลือแน่เลยดูทรงแล้ว โอเคครับถ่ายรูป เดี๋ยวตีกันต่อดีกว่าจะไม่เสียเวลา มาดูกันต่อครับ ลองย้ำๆดูที่เดิมไหมครับเห็นมันมีตัวขึ้นอยู่นะ กัดอีกแล้วครับ อืม <laughs> ไซส์เดิมเลยครับ ปึ๊บมาฮะ <laughs> โอ้กัดระยอนทุกตัวเลยครับ วันนี้เหยื่อหายไปเลยนะ เหยื่อตัวนึงได้ปลาสามตัวครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ใส่เดียวกันหมดเลยปลา เก็บปลาไป นี่ก็มันเลยครับวันนี้ไซส์เนี้ย ไซส์นี้งานถนัดเลยครับขอบอก ปลาเกลือปลาเกลือ อ่า โอเคครับ อย่ากระเด็นปิวไปเลย เข้าแก้มทุกตัวเลย โอเคครับผม ถ่ายรูปสักครู่ น้ำสีขุ่นๆอย่างนี้ต้องเอาจะเข้ม อืม นี่ อืม สีนี้ต้องเอาเหยื่อเข้มๆครับผม ชัดดี เป้ามันชัดดีนะ มา ดูสิ ดูตัวกัดนะ เอากัด โอ้ตัวดีด้วยคุณผู้ชม ไงบอกแล้วเหยื่อสีแจ่มๆนะ ลงไปโดนเลยครับ ตัวนี้อ้วนนะเฮ้ย แต้มตีห้ามาแล้วฮะ เปลี่ยนตีเหยื่อได้เรื่องเลย ไปข้างบนดีกว่านะ อ้วนตุ๊บเลยปลาช่อน ปลาช่อนหน้านี้ตัวดีทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ตีวนไป สองไม้ครับสองสามไม้ เปลี่ยนสีเหยื่อแล้วไปงัดเลยฮะ ใช้ดีเลยครับ สีเข้มๆไปน้ำขุ่นๆนะ สวยงามเลย นะฮะ ต้องแก้เกมกันไปเรื่อยๆนะ เอ๊ะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปหาผลงานกันต่อดีกว่า มาเรื่อยๆครับแต้มวันนี้ ใช้ใช้ปลาเกลือกันเลยนะยังไม่เจอไซส์โตๆเลย โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกันสักครู่ครับ อืมโดน ชวบ มาแล้ว ตัวสวยอยู่นะ ขอนอนข้างลิงนะ อึ๊บโอเค แต้มที่หก อันนี้จะเป็นปลายางชุ่มคอครับ นึกว่าจะไม่เจอตัว อยู่ชายตะลิ่งนี่เอง โอเคไม่ มันตบเลยครับปลาช่อน ไซส์ไล่ๆกันหมดเลย ที่อยู่ข้างตะลิ่งครับกัดอยู่ข้างตะลิ่ง มาแล้วแต้มที่หกวันนี้ กลับไปยังชุ่มคอครับผม โอเคเดี๋ยวปลดปลาเก็บ ถ่ายรูปนะครับ ตีกันต่อ เดี๋ยวย้ำจุดเดิมไปสัก แป๊บนึงครับ หลบลมหน่อย <laughs> ลมแรงนะช่วงนี้ โอ้มาเยอะ <laughs> แต้มที่เจ็ด แต้มที่เจ็ดมาอย่างต่อเนื่อง <laughs> ตีลงไปโดนเลยฮะอันนี้เข้าตาไปเลยนะ อ๋อไม้เดียวเอง แต้มที่เจ็ดจะผมตัดยางชุ่มคอนะ อ๋อไซส์ นี่ไซส์สวยมากนะครับ สองขีด โอเคเต็มเบ้าเลยตัวนี้ โอเคครับ แม่ หมาน นี่ครับถ่ายรูป ทีเดียวนะ ติดปลดปลาตีกันต่อครับ ไปเดี๋ยวตีกันต่อดีครับ เผื่อจะมีตัวนะ <laughs> กำลังหมาน โอเคครับผม แต้มที่เจ็ดมาแล้ว อยู่วงนอกเลยจ้ะ กัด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  ไม่ถูก โดนอีกแล้ว มาสิ <laughs> triple kill นะ แต้มสามเอ้ยแต้มที่แปด อ๋อ แต้มที่แปดมาแล้วครับ เอาปลาไปเก็บกันดีกว่าครับตัวนี้ เก็บไปทีเดียวด้วย เอาไปเป็นพวงเลยนะ นี่ นี่นะ โอ้โห ค่อยไปทีเดียว ค่อยเอาไปแต่ทีเดียว พอเกี่ยวปะวะ เดี๋ยวไปหา จีไว้ก่อน ความหมานอะไรช่วงนี้วะเนี่ย อืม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  นี่ปลาช่อนคุกถ่าน โอ้โห แต้มที่แปดของเรา ใส่ปลาเกลือเลยนะ กัดกัดตีลังกากันแล้วก็มุดกัดอีกทีนะตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปตีกันต่อฮะ นี่ฮะ สามแต้มติดๆเลยนะ หมานจริงๆวันนี้ก่อน ไปเดี๋ยวไปตีกันต่อฮะ อยู่ข้างตลิ่งนะป่า เหยื่อหายไปเลยครับ อุ้ย ตัวโผล่มองหน้า ไอ้นม รอพี่แป๊บหนึ่ง ช่อนครับ อยู่ที่เดิมเลย จะกัดหรือเปล่ามาลุ้นดูกันครับ เรียบร้อย มาสิ <laughs> มองหน้าโผล่มามองหน้า <laughs> เรียบร้อยสิโหมองหน้า เห็นตัวฮะ จัดให้เลย แต้มที่เก้ามาแล้วครับ กองไว้นี่ก่อน โอ้ยตัวนี้เข้าเบ้าเลย นี่ แต้มที่เก้านะ อืม ไซส์ไล่ๆกันหมดเลยปลาไซส์นี้ทั้งนั้นเลย เนี่ย กัดเหยื่อยางชุ่มคอนะครับ โอเค กดไปหากันต่อ กิมโม่มองหน้านะเรียบร้อยครับ เสร็จเรา หมานจริงๆปลาอยู่ข้างตะลิ่งนี่เอง ไปดูกันต่อ นี่กับมันเนี่ย เก็บให้หมด มา ดูกันต่อครับผม หาแต้มที่สิบแล้วนะคุณผู้ชม เจอหรือเปล่า เน้นเลาะชายตะลิ่งกันแล้วกันนะ กัดไม่โดน เรียบร้อยแต้มที่สิบ ไง ดักกัดเหรอจ๊ะ เข้าแก้มไปเลยนะ โอ้ นี่ฮะมาแล้วแต้มที่สิบ ไซส์นี่ทั้งนั้นเลยป่ะ ผม กัดยางชุ่มคอเช่นเคยฮะ สี่ห้าแต้มมาแล้วเนี่ย โอเคครับผม ไปตกกันต่อมาแล้วแต้มที่สิบ หวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย <laughs> ถ่ายรูปสักครู่ครับ ครับคุณผู้ชม นี่จะเป็นจุดสุดท้ายที่จะตีแล้วครับ ไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> จะไล่ตีไปจนถึงโน้นหมดป่าครับ ไม่ไหวแล้วครับอากาศร้อนมากเลยตอนนี้ ไม่เจอแต้มที่สิบเอ็ดเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับสิบแต้ม กับระยะเวลาแค่ประมาณ สามชั่วโมงไหม ประมาณสามสี่ชั่วโมงครับ ถือว่าโอเคเลยครับ มา จังหวะฟุกเจอจุดเดียวนี่สี่ห้าตัวเลยครับ ตีโดนตีโดนเลย แต่ถ้าได้สักตัวสองตัวก็จะแจ่มนะ มาลองดูเนี่ยครับจุดนี้จะมีตัวหรือเปล่า น้ำมันขึ้นนะคุณผู้ชมเลยหาตัวยากนิดนึง ปกติก็จะไปกอแบบ ค่อยๆยกค่อยๆเจอครับ น้ำขุ่นลมแรงมองไม่เห็นเลยครับ ก็เลยตีเลาะข้างๆเอาแล้วกัน ก็ยังถือว่าพอมีตัวมากัดนะ ดูว่าจะไม่มีตัวกัดให้ ถือว่ามีแต้มมีผลงานให้ได้รับชมอยู่ สำหรับวันนี้ ก็ไปพักผ่อนดีกว่า ได้เวลาแล้วแหละ มีตัวเคลื่อนไหม เอ้าตัวที่สิบเอ็ดว่ะ เฮ้ยโดนนะมาแล้ว ตีไปตีมาโดนเลยฮะโหเต็มปากกันตอนนี้ เราจะเดินให้สุดมุมโค้งนี่ครับ ตัวที่สิบเอ็ดมาแล้วนะ ใส่ปลาเกลือลังงั้นเลยวันนี้ เนี่ยเต็มคอเลยครับกัดเหยื่อยางชุ่มคอนะครับ ใช้เหยื่อของเรา ไม่ได้ครับปิวลมมันพัดครับ เลยเปลี่ยนของเหยื่อของนาโก้เลยครับ ผลงานก็ เพียบเลย แจ่มเหมือนเดิม โอเคครับผมไป ตีต่ออีกสักไม้สองไม้ครับหมุนกลับแล้วครับผม โอเคถ่ายรูปสักครู่ครับ แต้มที่สิบสองมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะ เดินกลับมาตีมาเล่นๆนะ เรียบร้อย อือหือ ใส่เท่ากันเลยอะ เดินตีมาเพลินๆนะเมื่อกี้ไม่ลืมเปิดกล้องครับ อุ้ย ใส่เท่ากันเลย เกลือปลาเกลือ แต้มที่สิบสองครับ อืมตะมุตะมิ เก็บไปทำเกลือให้หมด โอเคครับผม น่าจะประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเดินไปรถดีกว่า ครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ ผลงานรวมทั้งหมดก็สิบสองแต้มครับ แต่ไซส์ปลาเกลือทั้งนั้นเลยนะ <laughs> โอ้โหอันนี้มีแต่ตัวเล็กๆกัดครับ ไม่เจอตัวไซส์สวยๆเลย แต่ถือว่าโอเคครับ พอได้สนุกครับ ออกมาก็เกือบเที่ยงนะ สี่โมงกว่า ระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับ นี่ก็ ตัวกลับไปพักผ่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วร้อน ร้อนมากเลยตอนนี้ นี่ก็ผลงานที่ได้ก็จากเหยื่อ เหยื่อของเราแล้วก็เหยื่อของนโก้ครับปลายาง กุ๊บกับกับปลายาง ชุ่มคอนะครับ ผลงานดีๆเสมอ ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันนะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย